สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ YouTube ไว้ด้วย ที่เราเรียนมาทั้งหมด เรียนออนไลน์ทั้งหมด เป็นช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆ เลย แล้วก็ฝากติดตามที่เพจทะเยนมือไปด้วย เพจแบบกดถูกใจ จะกิจกรรมล่าท้าผีที่เราบอกก็คือกิจกรรมล่าท้าผีตอนวันก็ไว้ไฟเพจเจมส์กับทุกผีคนนู้น เข้าใจหรือเปล่า เรียนมาทั้งหมด แต่ว่าไม่สวย แต่ว่าไม่เก่ง แต่ว่าสวยๆ แล้วก็เขาก็ฝากกดติดตามที่ YouTube เพื่อคลิปใหม่ๆ จะลง ที่จะมีภาษาจะมาบอกเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาบอกลงวันพรุ่งนี้ ก็คือเวลาตอนไหนไม่รู้ ยังไม่บอก บอกไม่ได้ ระบุยังไม่ได้ แล้วก็ยังไม่บอกว่าเวลา เดี๋ยววันนี้ก็ โรงเรียนเปิดก็อยู่สองคุณครู คุณครูโรงเรียนแบบปกติ ไม่ใช่โรงเรียน ไม่ได้โรงเรียนประจำ ไม่ใช่โรงเรียนต่างประเทศ ไม่ใช่โรงเรียนที่อื่น เนี่ย ชื่อโรงเรียน ที่มองไม่ชัด มองให้ชัด จะมีชื่อ คือเลขที่ แล้วก็หลังมีเลขสูตรคูณ ไอ้ที่มาปิ๊กเขียนมันจะมีแบบนี้ไง สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ลง YouTube คอมเมนต์แบบไลฟ์สดไปด้วย คอมเมนต์ไปด้วย อย่าลืมกดไลค์ ที่เราบอกสำคัญที่เรามากที่สุดคือ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อของคลิปของใหม่ของพวกเรา เอาไปนี่ต่อ ที่สำคัญมากก็คือ ผมบอกที่แฟนเพจไปแล้ว แล้วก็ไลฟ์สดไปแล้ว นี่ เดี๋ยวครับ ไปชั้น 3 ฝนตก สมัครนะก็ขอรีบขายของโควิดเถอะ สวัสดี สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ YouTube ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ